ตัวนี้คือกล่องหัวสว่านนะคะ ที่ด้านในเนี่ยมีหัวสว่านแบบ multi มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะที่จะเห็นตัวสีฟ้าเหล่านี้สามารถเอาไปเจาะได้ทุกวัสดุเลยค่ะ
ชุดสว่านตัวนี้มาให้ถึง สามสิบห้า ตัวเลยทีเดียวนะคะ และใช้เป็นตัวหัวสว่านสวมง่ายได้ทุกแบรนด์เลยค่ะ และใช้ง่ายนะคะ ตัวของหัวสว่านเนี่ยแข็งแรงทนทาน สามารถใช้กับวัสดุได้หลายแบบมากๆ รวมไปถึงการใช้งานที่แข็งแรงและก็ทนทานนะคะ มาให้หลายไซส์ด้วยค่ะ ไปดูกันเลย ต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตนะคะ ในการเจาะเหล็กเจาะไม้และพลาสติกค่ะ เราก็ทำการเจาะแล้วก็ใช้ตัวของสว่านนะคะ เป็นสว่านไขควงธรรมดานะ ในการเจาะไม้ feeling ที่ให้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เจาะง่ายอยู่นะ อันที่สองจะเป็นเจาะพลาสติกค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ และอันที่สามเนี่ยเป็นเจาะเหล็กนะคะ บอกเลยว่าสว่านตัวนี้ก็ยังพอเจาะได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นหัว multi นะคะ เขาก็จะสามารถทำได้แต่จะช้าหน่อยนึงนะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกและก็อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะสำหรับช่างที่ต้องการความครบครันนะคะ ส่วนผลลัพธ์นะคะในการเจาะก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ แผลก็สวยเลยนะคะ สามารถที่จะซื้อตัวนี้นะ จะเป็นตัวเซตที่เอามาเปลี่ยนได้นะ ก็คือสามารถ customize เองได้ว่าเราอยากจะได้แบบตัวของแพ็กเกจแบบไหนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคือผลงาน